สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีกาแฟตัวใหม่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆ ได้ลองทานลองชิมกันนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ทานกาแฟอยู่แล้ว แต่ทีนี้เนี่ย มีคนแนะนำให้ลองทานกาแฟยี่ห้อหนึ่ง ซึ่ง ยี่ห้อนี้ก็คือ Infinity ทีนี้ก็เลยลองเปิดใจลองทานดูนะคะว่าเป็นยังไง เพราะว่า โดยปกติเนี่ยตัวเองเป็นคนที่นอนหลับยาก
อืม
ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดี อ่าวันนี้เราก็เลยลองทานกาแฟตัวนี้ดีเผื่อที่จะช่วยให้ ปัญหาของตัวเองเนี่ย ช่วยแก้ปัญหาของตัวเองได้บ้าง ทีนี้พอลองเปิดใจลองชิมกาแฟตัวนี้ดู
อืม
อ้าวรสชาติอันดับหนึ่งรสชาติเลยก็โอเคนะคะ เพราะว่า เอ่อไม่แตกต่างจากกาแฟที่เรากินก็คือพอทานได้ก็คือทานได้อร่อยหอม มันหวานนะคะ อ่าทีนี้หลังจากทานไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเอ๊ะสังเกตจากทานไปแล้วซองแรกเอ๊ะทำให้เรา รู้สึกว่าหลับง่ายขึ้น
อืมเดี๋ยว
นะคะแล้วก็เช้ามาจากที่ว่าเอ่อเข้าห้องน้ำไม่เป็นเวลาก็เริ่มเป็นเวลามากขึ้นระบบขับถ่ายดีขึ้นก็เริ่มสังเกตตัวเองมาเรื่อยๆนะคะว่าว่าทานกาแฟอันนี้เนี่ยอ่า Infinity แล้วเนี่ยทำให้เอ่อ การนอนหลับของเราแล้วก็การขับถ่ายของเราเริ่มดีขึ้นก็เลยตั้งใจว่าจะเปิดใจลองทานกาแฟ
อืมฟัง
Infinity เนี่ยไปเรื่อยๆก็เลยอยากจะชักชวนให้เพื่อนๆเนี่ยมาทานกาแฟตัวนี้ด้วยกันนะคะ